โหพลังแม่งโหดเกิน
เออคือแบบว่าพลังโหดเกินไปก็ไม่ไหว
ใช่ อุ้ย
โอ้โห เห็นไหม
อืม
พวกเธอรู้จักเมลูซ่าไหมจ๊ะ
อืม ไปดูแกงข้างนอกดิดูข้างนอกดิ
โอ้ย
อุ้ย นี่ไง
โอ้โห
อุ้ยเธอดูนู่นดิ
อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม เกมอะไรอะ
ยันเดเระ
ใช่แล้วค่ะ เรากลับมาอยู่กันในเกมยันเดเระเช่นเคยนะคะ ทุกคน แล้วก็วันนี้นะจ๊ะ ปอจะพาเฟิร์สนะคะมาเล่นแบบใช้สูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ โดยวันนี้นะคะ ปอจะให้เฟิร์สเนี่ยใช้สูตรที่เฟิร์สไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่าสนุกแน่นอน
ใช่เปล่า
ใช่สิ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
<laughs> ไปจ้า เราจะมาเริ่มกดสูตรกันเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้คือตัวสูตรขึ้นมาแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องหาคือต้องหาชื่อสูตรให้เจอนะคะ
ตัวไหน
ไปครับ
อืม
อู้ย และนี่คือตัวละครที่เฟิร์สจะมาเล่นในวันนี้นะคะ เธอรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้มีพลังอะไร
มีพลังอะไรอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะ มีพลังโดยการที่สามารถนะคะ ดูดพลังงาน หรือดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในตัวเองได้
ใช่เหรอตัวโคตรน่ากลัว
เออ
อุ้ย
โอ้โห เห็นไหม
อืม น่ากลัวจัด
เออ มันคือพลังที่แบบว่าขี้โกงแล้วก็แอบน่ากลัวด้วยนะ
ใช่
ไปเลยบีลุยเลย เธอต้องลองดูแบบว่าทีละคนทีละคนนะ จะได้เห็นแบบว่าชัดๆอ่ะ
มันก็วิ่งกันดิถ้าตรงเนี้ยมันจะหนีปะ
ไม่หนีไม่หนี โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ดูดิ
เป็นไง เป็นไง โอ้
ดูดเบิ้ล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 อันนี้ถ่ายดูดิ
อือหือ เธอดูดทีเดียวสามคนเลยเหรอ เขาว่าอยากรู้ว่าเธอเนี่ยสามารถดูดรุ่นพี่เข้าไปได้ไหม
อันนี้ก่อน
อือหือ
ปะ
เธอ
นู่นปะคนนู้นปะ
รุ่นพี่เข้าไปดิ
อุ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
ก็คือเราสามารถดูดรุ่นพี่เข้าไปได้ด้วยเหรอเนี่ย อันนี้คือปอเพิ่งรู้นะ เออ ก็คือเพิ่งจำได้อ่ะทุกคน
แสดงว่าพลังมันมหาศาล
ใช่ อ๋อ อือหือ อือหือ
เรียบร้อย
แบบนี้นะคะ ก็แปลว่ารุ่นพี่เนี่ย โดนเราฆ่าได้โดยการใช้พลังงานจากตัวนี้นะคะเออ
ใช่
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ห้องอะไรอ่ะ
ห้องคุณครู โอ้โห
เอ้า
อือ
ดูดหมดครับไม่สน
เออดูให้หมดเลยเธอ
ในห้องอะไรอะ
ห้องนี้เข้าไปไม่ได้อย่าอย่าเข้าไป
ไปดูดไอ้นั่นผอปะล่ะ
เออต้องลองไปห้องผอดูอยู่ชั้นสาม
เอ้ยขอขอแวะพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ
ใครอ่ะ
นี่นี่นี่
โอ้ย
อุ้ยกระตุกกระตุก
โอ้ยเธอเกมกระตุกเลย
ไอ้พวกนี้หนี เธอ
โอ้ย โอ้ยมันดูแบบว่า <laughs> มันดูน่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน
ใช่แบบมันร้องอ่ะเนาะ
เออคือแบบมันเป็นเสียงร้องที่แบบว่าค่อนข้างโหยหวนไง
ใช่
มันก็เลยแบบว่าดูน่ากลัวเออ
แต่นี่โหดจริงเนาะตัวเนี้ย
ใช่พลังตัวนี้คือ the best แล้วก็โหดมากๆเลยนะ
เอ้ยเสียงอะไรหนวกหูอ่ะไปจัดการมันก่อน
เสียงดนตรีนี่เลยไอ้นั่นเลย เล่นกีตาร์ทำไมจ๊ะ
หืมหืม
มันหนวกหูไหมจ๊ะ
เรียบร้อย
เออ
ในห้องผออยู่ไหนเธอ
อยู่ชั้นสามไง
เนี่ยเหรอ
เอออยู่ข้างหน้าซ้ายมือเธอ
อ๋อข้างหน้าดูใช่ไหมเนี่ยแวะด้วย
เออ
โหเวลาแม่งโหดเกิน
เออคือแบบว่าพลังโหดเกินไปก็ไม่ไหว
ใช่เธอว่าได้ไหม
ไม่ได้
มาแล้วครับ
It's it's you, not another step.
เฮ้ย
เฮ้ย
A wise decision.
ไม่ได้เธอไม่ได้มันดูดไม่ได้
เออมันหลุดไม่ได้นะสิ
A wise decision.
แสดงว่าอำนาจสูง
ไม่ใช่หรอกผอมันอมตะไงดูสิ ขนาดสภานักเรียนยังไม่รอดเลยนะแต่ว่าผอเนี่ยดันรอดเฉยเลยนะคะทุกคน
นั่นดิ น่าจะเล่าคนเดียวมั้งใช่ปะรุ่นพี่ก็โดน
เออ
เราไปไหนต่อดี
ลองดูพลังตัวใหม่ปะล่ะ
ไหนอ่ะ
ก็คือนี่เดี๋ยวเขาจะพาเธอไปเล่นอีกพลังตัวหนึ่งก็คืออลังการเหมือนกันนะจ๊ะ
A few moments later.
และนี่คืออีกตัวหนึ่งที่เธอ
เอ้า
จะต้องเล่นนะครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะบี
เมดูซ่า
เมลูซ่านะคะผม
ใช่
ผู้หญิงคนนี้นะคะคือเขาก็มีงูเนี่ยอยู่ที่ตรงหัวเนี่ยเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ
ใช่ดูดิขนาดแบบอยู่เฉยอ่ะ
จริง
เอาพวกนี้ก่อนเลย
เอาดิ ซึ่งแปลว่าไม่ว่าใครที่อยู่ในระยะสายตาของเราเนี่ยก็คือตายหมดเลยนะคะทุกคน
ใช่นี่เราดูแกงนี้ดูดิ
รวมถึงรุ่นพี่ก็ไม่น่ารอดนะนั่นไงรุ่นพี่ตรงนั้น
ไหนเธอ
เฮ้ย รุ่นพี่แข่งไปแล้ว
อุ้ยเป็นไรอ่ะ
เขาบอกว่าพวกนี้เนี่ยจะแข่งแค่ชั่วคราวนะแต่ว่าเมื่อถึงเวลาแบบว่าเข้าเรียนน่ะก็คือเขาก็จะเป็นปกติเหมือนเดิม
อ๋อ
เออนั่นไงมีกลุ่มนึงอ่ะ ลอกเข้าไปอ่ะเห็นปะหวัดดี
อุ้ย นี่ไง
นี่แน่
ดูดิเป็นหุ่นเลยอะเธอเอ้ย
จริง จะว่าไปแล้วก็ถ้ามองดีๆเนี่ย มันก็น่าขยะแขยงอยู่นะเธอ
ใช่
ดูดิหัวมีแต่งูอ่ะ
มันเหมือนรูปปั้นอะนะ
เขาว่าเคยดูหนังเรื่องนี้ด้วยนะบี
เขาก็เคยเถอะที่มันตัดหัวไง
เออ สนุกอยู่นะ
สนุก
เมลูซ่า
สวัสดีจ้ะ นี่
สวัสดีจ้ะ พวกเธอรู้จักเมลูซ่าไหมจ๊ะ
นี่ ดูแกงข้างนอกดิดูข้างนอกดิเฮ้ย
เออ ข้างนอกคือแบบว่าแข็งหมดเลยนะคะ
นี่ไง
คือไม่เหลือเลย สักนิดนึง
ไม่เหลือ
จริง น่าจะมีคุณครูที่อยู่ในห้องอ่ะ เออ นี่ไง
นี่ไงสวัสดี
พวกนี้รอดอยู่ก็ต้องจัดการให้หมดนะจ๊ะ
นี่ ต้องจัดได้หมดครับ เฮ้ยนี่
นี่ด้วยนี่ด้วย เออเออ
อืม
แข็งเรียบร้อย สวัสดีครับ
เอา นี่ไงอุ้ยหมดเลยเด้อ
คือเราเนี่ย แช่แข็งพวกเขาเนี่ยแค่ชั่วคราวเท่านั้น
ชั่วคราวนี้กี่ชั่วโมง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองดูตัวอื่นแม้เธอ อันนี้มันแบบว่าเฉยๆอ่ะ
เออมันเฉยๆลองดู
เออ
Uh.
มา และรอบนี้เนี่ย เขาจะให้เธอเนี่ยไปเป็นนักสู้บ้าง
ได้ตัวไหนอะ
ก็คือตัวไหนวะ ตัว บี ปะวะ เฮ้ย
นี่ไง
มาแล้ว
ดูภาพดิมันแบบสั่นๆด้วยนะ
ใช่ ผู้หญิงคนนี้คือใครวะ
ไม่รู้เป็นบันโชแต่คุ้นๆอยู่นะ
บันโชก็คือเป็นสาวที่คล้ายๆจะเป็นพวกกัปตันเรือหรือเปล่า อันนี้ปอไม่แน่ใจนะ แต่ว่าชุดโคตรเท่เลยนะเนี่ย
ดูเดี๋ยวยืนกอดอกด้วยเท่จริง
เออ เท่จริง
ดูดูเกิบดิดูเกิบดิ
เกือบคือ อ๋อ รองเท้า เอ้ยรองเท้าโคตรเท่เลยอะ
โอ้ไม่รู้จักเกิบทุกคนดูเดี๋ยวไม่รู้จักเกิบมาสู้ไงวะเธอ
กด control มั้ง control โอ้ย
อุ้ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมาก เธอนั่นไงไปจัดการมันเลย
ไวจัดเลย
ไปจัดการมัน
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไงเพื่อนตายดูดิเธอมันกลัวดูเลือดดิ
เออ
เบิ้ล
จัดการมันแล้วมันหนีไป โอ้โห
นี่ไง อุ้ยเธอดูนู่นดิ
อันนี้คือ อุ้ยเสื้อบั๊กเสื้อบั๊ก
เออ
มันหันหลังไม่ได้เหรอ นี่
<laughs>
ทุกคนเหมือนกับว่าเหมือนเสื้อมันบั๊กเลยอ่ะ
ใช่เนี่ยเห็นป่ะหันหน้ามันก็เป็นเหมือนเดิมใช่ป่ะแต่พออันตัวนี้
เออ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าเท่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยจัดการมันเลยเธอจัดการมัน
เท่
โอ้
อืม
โห
นี่ไง
หัวติดเลย
กลุ่มนี้เลยปะล่ะเธอเหมาเลย
เออเอาเลยเอาเลย โอ้โห
อืมอืม
โอ้โห
เป็นไง
เป็นชุดค่ะทุกคนยกแผงเลยนะคะ รอบนี้
<laughs> อ่ะแล้วรุ่นพี่ไปไหนวะ
รุ่นพี่น่าจะไม่อยู่แล้วแหละเธอ
เนี่ยเธอเอานี่ปะล่ะ
โอ้โหโห
เนี่ยครูครูวะใช่ครูวะ
เออแปลว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย น่าจะเป็นยอดนักสู้มาก่อนนะเนี่ย ดูดิ โอ้โหโห
โอ้โหแรงจริงนี่ไงดูแขนดูแขนเด็กติดเลย
เออ แขนติด
ปล่อยไปแล้วกันคนนี้เอานี่ดีกว่า
ห้อง ห้องคุณครูไง ไปห้องครูดิห้องครูอ่ะ
เอาเอาคนนี้ไหมหรือไงหรือว่าสงสาร
ไม่ต้องปล่อยไปเลยไปห้องครูดีกว่า
โอเคโอเคโอเคไปก็ได้เมื่อกี้จะใส่แล้วเมื่อกี้
โอ้ดูท่าวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
ใช่
จัดการเลย
ไอ้ไง
โอ้โห
นี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ สุดยอด
แต่เขาก็ไม่สนใจเลยนะเอาจริงอ่ะ อุ้ย
โอ้โห
ตกใจ
โอ้โห อะไรก็ไม่รู้อ่ะตัวนี้อ่ะแต่ก็มันไหม
คนมันอ่ะดูดิเธอ
เธอพอเหอะเขาสงสารว่ะ
เราต้องไล่ก่อนไม่ไหวละฉุน
ไม่มีแล้วเธอไม่ต้องไปฆ่าแล้วพอแล้วสงสารเขาอ่ะ
ทำอะไรครับ
โอ้โห หัว
<laughs> พอเอาพออะไรก็ได้อ่ะอ่ะพอละพอละ
หัวติดเลยอ่ะ
พอละ
โอ้โหและนี่นะคะคือผลงานของเฟิร์สอีกอันนึงในวันนี้นะคะก็ได้พาเฟิร์สเนี่ยมาเล่น mod นะคะมาเล่นแบบใช้สูตรเนี่ยหลายตัวละครเลยนะคะประมาณสามตัวเนาะเป็นไงสนุกไหม
ใช่สามตัว โคตรมัน
เออนั่นแหละก็น่าจะเหมาะกับเฟิร์สจริงๆแหละค่ะทุกคน
ใช่มันเล่นมันเล่นง่ายอ่ะ
เออมันเล่นง่ายกว่าเนื้อเรื่องอะเนาะ
ใช่เนื้อเรื่องมันยาก
ใช่แต่ว่ายังมีอีกนะเธอที่แบบว่าว้าวๆกว่านี้แต่ว่าไว้คลิปหน้าเขาจะพาบีมาเล่นอีกโอเคไหม
ได้คลิปหน้าคลิปหน้าค่อยมาเล่นอีก
ได้งั้นคลิปนี้นะคะก็ฝากกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะผมบ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน